เพจดังหย่อนระเบิด สาวชิคชิคกลายเป็นดาราเลิกเงียบอีกคู่ วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ตอนเช้าวันจันทร์ วันทำงานแบบนี้ก็ต้องมีข่าวเมาส์เด็ดๆแซ่บๆ มาฝากลูกเพจอีกครั้ง โดยงานนี้เพจจอมเผือก เจ๊มอยร้อยแปด ได้เปิดประเด็นของคนวงการบันเทิง ที่ล่าสุดซุ่มเลิกเงียบๆอีกคู่ โดยเจ๊มอยระบุว่าทำไมเดี๋ยวนี้ราดาเลิกเงียบกันบ่อยจังวะ คู่ของสาวชิคชิคก็ไม่เว้น เทศกาลของการเลิกราจริงๆนะแม่ งานนี้บรรดาลูกเพจอ่านแล้วก็ต้องเกาหัวรัวๆ พร้อมหย่อนคำใบ อักษรจากการคาดเดาดังนี้ จริงหรอ สาวชิคชิค แสดงว่าหญิงบวกหญิง ขออย่าให้เป็น คอดอ กับพชมเลย วกหรอ คู่จีน่ากับของเล่นด้วยไหมแม่ สาวชิคชิคกับหนุ่มสี่คิงหรอ พอใบว่าสาวชิคชิค นึกคนนี้ออกก่อนเลย แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม สาวชิคชิคคือสาวทั้งคู่ใช่ไหม ถ้างั้นรู้คำตอบนะ พชมกับคอดอปะคะ คิดได้แค่คู่นี้อ่ะ แวบเข้ามาในหัวนะ คู่สาว